เปิดเพลงนักเลงกระบะซิ่งค่ะ
โอเคครับ
ไอ้สัส ไม่ทันอะไรก็กวนตีนนะมึง
<laughs> ขอโทษครับ
อืม ดีเจสมุนไพรซะด้วย ดีค่ะ มาบทเรียนที่สองค่ะขับตามคันอื่นแบบนี้ ควรรักษาระยะห่างเท่าไหร่คะ
เอ่อ น่าจะประมาณสามช่วงคันป่ะครับ
เอามือมาค่ะ
โอ้
นี่มันจะแต่งแรงไม่แซงหมาเหรอคะ
ขอโทษครับ
จำไว้นะคะถ้าจะเป็นนักเลงกระบะซิ่งอ่ะต้องจี้เข้าไปใกล้ๆค่ะมาลองกันอีกทีนะลูก จี้เข้าไปค่ะ อีกค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะลูกระยะห่างที่สวยงามอ่ะน้อยกว่าหนึ่งเมตร
แบบนี้มันจะไม่อันตราย
อันตรายที่อะไรนี่เขาเรียก slipstreaming รถเราไม่ปะทะลมวงการกระบะซิ่งเขารู้กันทั้งนั้นน่ะมันประหยัดน้ำมันลดโลกร้อนอ่ะไม่ได้ขับจี้จี้อยู่นะรักโลกทั้งนั้นน่ะ
ครับครับ
ยังไง แล้วมึงจะวัด
อ่าครับสลิปครับสลิปครับ
เออนึกว่าจะไฟ อ่ะตกกลางคืนแบบเนี้ยลูกจะเปิดไฟไงคะ อืม
โอ้
เจ็บใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มันยังไม่เจ็บเท่าศักดิ์ศรีกระบะซิ่งค่ะ หนูจำไว้นะลูก ถ้ามึงจบแบบที่นี่อ่ะมึงต้องเปิดไฟสูงเท่านั้น เพราะมันเป็นสัญลักษณ์การมองการไกลแล้วข้ามพวกอุปสรรคทั้งปวง หนูจำไว้นะคะลูกในชีวิตจริงเนี่ยแม่งจะเจอพวกถ่วงความจรวดจะปิดกั้นความเจริญของเราเสมออะ อ่ะแจ้ขวาแบบนี้ยังไง
ตีไฟครับ
บีบแตรค่ะ
บีบแต่ก็ไม่หลบอะครับ หน้าด้านมากเลย
มึงมันล้นน่ะ งั้นต้องวิธีสุดท้ายค่ะจำรหัสได้ใช่ไหมคะ
พ่อครับผมทำได้แล้วครับพ่อ แอดยุสัน
จำไว้ว่า รักจะซิ่งต้องมีใจกตัญญูกระบะเวที